สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ ลมพัดแรงนะคะ นี่ค่ะ ตั้งไว้กระถางสูงจัดนะคะ โชคเก้าชั้นต้นล้มเลยนะคะ รากขาดหรือเปล่าเอ่ย โห ลมแรงมากๆ นี่ค่ะ คลอนหมดเลยนะคะ เดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนกระถางใหม่นะคะ เพราะว่ารากเขาลอยแล้ว นี่ค่ะ เขามีดอกไม่รู้ว่าจะมีเม็ดหรือเปล่านะคะ อันนี้หลายเดือนมากๆเต็มทีแล้วนะคะ ก็ยังไม่เห็นจะมี เม็ดนะคะ ไม่รู้ว่าเพื่อนบ้านเพื่อนๆจะเป็นแบบนี้ไหม จะมีเม็ดไหมคะ ใครมีก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ นี่ค่ะ นู่นก็มีนะคะ ดอกเยอะมากนะคะ นี่ออกใหม่อีกแล้วนะคะ ดอก เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ในกระถางลูกนี้นะคะ กระถางลูกนี้ ก็ยี่สิบสี่นิ้วนะคะ จะรื้อออกในในในยังไงดีคะ เพื่อนๆเคยรื้อกระถางใหญ่แบบนี้ไหมคะ เนี่ยค่ะ รากเขาอยู่ข้างบนหมดเลย กระถางก็ใหญ่แล้วนะคะ อันนี้ก็ประมาณ สิบสี่นิ้วได้นะคะ ลำต้นเขาโครงคลอนแคลนแบบนี้นะคะ จะต้องเอาออกทั้งกระถางไหมเอ่ย ทำไมยากจังเลย อันนี้รากที่อยู่ข้างบนนะคะ ข้างบนกระถาง เหมือนรากเขาผุนะคะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่า รากเขาเยอะจัดแล้วก็ลอยขึ้นมาข้างบน อึ๊บ โอ้โห เนี่ยค่ะ จะทำยังไงเอ่ย เนี่ย เห็นไหมคะเนี่ย รากตรึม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 เลยนะคะ นี่ค่ะ รากเขาข้างในเป็นสีแดงนะคะ กลิ่นหอมแปลกๆ โห โคนเขาคลอนแล้วสิคะ รากมีลงไปก็จริงแต่คอคอ คอลำต้นตรงนี้นะคะ เขาคลอนแล้วทำไงดีเอ่ย ตัดจอมออกไหมเพื่อให้รากอันนี้ ทิ้งแล้วก็ เขามีรากใหม่ที่ออกมาใหม่ เนี่ยค่ะ เอีย โอ้โหออกมาออกยากมาก นี่ค่ะ เต็มเลยนะคะ ทั้งก้นนี่ก็เต็มเลยนะคะอันนี้บาลังพยอมใช้ฐานนะคะใช้ฐานรองก้นนะคะ ฐานล้วนๆเลยนะคะ ก็คือกันกันปลวกถ้าเราตั้งอยู่กับดินถ้าไม่มีผ้าใบรองก็ ปลวกจะไม่ขึ้นนะคะ ตอนนี้เราก็ ตัดนะคะตัดโคนออกหมดเลยนะคะรอดก็คือรอดนะคะนี่ค่ะ ถ้าไม่รอดก็คือไม่รอดนะคะ เพราะว่าต้นเป็นต้นไม้ใหญ่จังเลย ดูแลยากมาก อันนี้ก็ เป็นใบไผ่ที่บาลังพยอมใช้มา ปลูก กระชายนะคะก็เอามาผสมกับปุ๋ยคอกแล้วก็ มะพร้าวสับ เล็กน้อยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็เอาดินหมก เพิ่มนะคะเดี๋ยว อันนี้เอากดไว้แค่นี้ก่อน ตั้งอยู่ป่าเอ่ย เดี๋ยวต้องไปเอาดินมาใส่นะคะ โหแล้วจะยกไหวไหมเนี่ย ต้นเขาใหญ่มากนะคะใบก็ยาวเป็นเม็ดแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ยกเข้ามาแล้วนะคะยกขึ้นมาไว้บน ที่สูงๆนะคะใช้ก้อนหินตั้งแทนนะคะ ก็ไม่รู้ว่ายมลมจะโยกหรือเปล่านะคะเพราะที่บ้านเราพยอมตรงนี้ก็เป็นด่านลมพอดีนะคะ โอ้ใช้ดินเยอะ กระถางใหญ่ใช้ดินเยอะ นี่ค่ะ ใส่ต้องใช้ไม้ตอกหลัก แล้วก็ผูกใบไว้ก่อน นี่ค่ะ ก็กระถางก็จะใหญ่ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ข้างบนก็จะใหญ่ประมาณนี้นะคะ ใบก็กว้าง ใบนี่ยาวเป็นเม็ดแล้วนะคะนี่ค่ะ นี่คือโชคเก้าชั้นนะคะ โชคเก้าชั้นธรรมดานะคะ อันนี้ลมฟาดใบแตกหมดเลยนะคะ ก็ทำไงได้ล่ะคะ ตั้งไว้ตรงนี้นะคะ ก็เป็นที่โชว์ล้มลงไปกระถางล้มลงไปตั้งแต่เมื่อไหร่ ก็เดี๋ยวต้องตอกหลักนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมา ยกยอดใหม่ของ โชคเก้าชั้นนะคะ โชคเก้าชั้นใบไม่ด่างนะคะนี่ค่ะ แต่ก็ใบสวยนะคะ อันนี้เป็นใบอ่อนเขานะคะ เป็นมันวาววับเลยนะคะ ส่วนใบนี้ก็มีขี้ฝุ่นจับนะคะ เพราะยังไม่ได้รดน้ำวันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ